อกเลขบอกเบอร์เพิ่นก็มาบอกแต่ข่อยแน่นะทินนี่ผู้อื่นก็บ่ไปบอกแล้วอืม
อืม แม่นบ่ค่ะซุเที่ย
ทุกเที่ยวบอกโว้ยแม่นนะเนาะมื้อนี้มื้อนี้คันหอนมื้อเด็กก็เขาเตรียมล้างท้องทากินแต่ต้มไก่กับเรา
อืม
<laughs> คือแค่เอาว่ะ
อ้อ ก็มากันเป็นปุ่มโหลดมากินแต่กี้นั่น
ว้าย สิบ่ได้ล้างท้องอยู่บ่ป้างวดนี้
โอ้ยคันมันแม่นเนาะคันมีโศกเนาะคันเพิ่นให้ได้เออ
<laughs> ถ้ากินต้มไก่
มาบอกเรื่องด่างเทิงบนเทิงด่างเทิงโอ้ยจนบ่มีหม่องอยู่ข่อย
โอ
วาสนาคันบ่ขายไก่หรือ้บ่ได้ซื้อ
ยเอาอีกแหน่เป็นหยัง
ก็ขายไก่แล้วเนาะจะไปซื้อได้กี่
ขายไก่หรือซื้อเลข
ว้า บ่พูดน้อยๆขายไก่ไปซื้อแล้วอ้อ
ขายไก่ซื้อเลข
โลละเศร้าหาแต่ก่อน
เออ บาดนี้เพิ่นอยากเพิ่นหิวเพิ่นมาเพิ่นเมื่อย
ขายไก่ซื้อเลข
บ่ได้ขายนาเด้อขายไก่
เราขวดหนึงกับไก่เอาไปเกี่ยเอาไปเลี้ยงเพิ่นนี่เขาบอกทัดแต่ทัดก็ถือน้ำประจำแต่กี้นั่นร้อน
อืม กุดเอา เอาคนไปเสี่ยงบ่
ก็เอาไปเสี่ยงตัวเนาะ
มันคนจะถ่ายมาเองบ่ป้า
เออ
เอาคือว่ามาเองเป็นน้ำหานี่บ่เห็นแม่นบ่
บ่
เอาเพิ่นบ่ได้บอกผู้เฒ่าผู้แก่ไปแต่งของ
นี่ดอนที่ข่อยเอาเด็กนั่นล่ะ
อืม
ดอนที่เพิ่นเอาเลขตะกี้มันก็เป็นป่าที่ป่า
ถามสิ เป็นป่าที่
อันนี้เพิ่นผีนั่นเอาไปเสื่องว่าซั่นเถาะ
หกสายเย็นนี่เข้าไปขุด ขุดสายอยู่ป่าที่
อืม
มันมันไปไต่เขียดไต่กบแล้วเขาเอามันไปเอิ้นมันไปมันก็ไปน้ำเขา
มันก็ยังขุด
เขาบ่ได้นำหากันบ่
น้ำไหลจนสิตายบ่เห็น
มันไปเห็นอยู่ไสบัดนี้
บัดสิแจ้งมันหลบมาเถียงเองบางนั้นก็ได้
กลับมาเอง
บ่เห็นมัน มันก็หลงคือกัน
ได้ถามมาว่าไปจังไดมาแบบใดผู้ใดพาไปจังไดได้ถาม
สอกกูแล้วเขาเดียว
บ่ถามว่าเพิ่นไปนั่นแหม
ก็ถามมาไปอีหยังมันมาไปน้ำข้นแขนกุด
โอ้เขาพาไปว่าซั่น
มาพาไปแขนกุดแล้วก็ตายที่เราแขนกุดอยู่นี่
โอ้แต่ก่อนมันคนแค่ตายอยู่ว่าซั่น
โอ้ มีอีหลีคนแขนกุดเพิ่นแต่ว่าเพิ่นตาย
เออตาย เออ
เจ้าของที่เพิ่นบ่
แสดงว่ามีจริง
เจ้าของที่น่ะเราโลดเจ้าของหน้าน่ะโลด
โอ
แล้ววัน้นี้เราจะไปเลี้ยงผีแขนกุด
น่า
บ่เดี๋ยวเวลาเขาไปเลี้ยงย่ามเขาขึ้นบ้าน เอาเขาไปให้
อื
อ๋อเขาไปส่งไปบอกกล่าว
เพิ่น
มเราสิไปขอโชคแล้วมื้อแลงเนาะ
เพิ่นว่าเฮาได้เขาแล้วเฮามาแบ่งเพิ่นกินว่าซั่นเถาะ
อืม มันเป็นข่อยเป็นผู้ครอบครองเพิ่นติ
แล้วเฮาก็เอาเขาไปแบ่งเพิ่นืยามมาได้เขาได้น้ำ
อ ม
เขาหลอกเขาเกียน
ป้าเป็นคนเลี้ยง
เฮ็ดบ่ได้ก็ได้ว่าซั่นเถาะ แต่ว่าเขาเจ้างามอีหลีที่ว่าเงินหลายอยู่
ก็เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้เห็นบ่ล่ะ
แต่เห็นบ่นี่
อืม
ดันใหม่เนาะหน้าดันใหม่มันปวดแท้ก็ว่า มันข่อยห้าปีมันก็สิปรับปรุงได้
ข่อยเวลาข่อยเอาไปข่อยก็ว่าให้ข่อยได้เขาได้น้ำได้ได้ข่อยก็ว่าไปติ
ก็ได้อีหลีเด้
ได้จ้ะล่ะ
อืม
เคยไปเอาเลขอยู่หั่นอยู่บ่เจ้า
ประจำเด้อเนาะแต่กี้
ก็ไปลองมึงอีกแค่ที่
มื้อแดงนี่ล่ะคันว่าให้ดอก
เออ
เราบอกฟังแล้ว
<laughs> แต่กี้เขาทั้งบนทั้งล่างอะ
ว่าเรามีผู้ใด
ว่าแต่กี้ทั้งบนทั้งล่างเลยเขาไปดีอยู่ในป่าแล้วคนมาขอเลขยามฮอดมือเลขออกตามมีบีติ
อืม ป้า
อ๋อ
แม่นี่
<laughs> อยู่หั่นน่ะ
แม่นี่ดีอินเดียว
เขาหลอกบ่
แต่ตั้งแต่ไปดีมือเลขออกนั่นคนมาเต็มเทียบนั่นอยากอายคน
อ๋อนึกว่าเราว่าเป็นญาติว่านี่ คำคำ
ยามมื้อแรงมาออกทั้งล่างทั้งบนปังปังโลดเดียว
ตรงเราเป็นประสาทเหรอ
ว้ายเลขน่ะ
โอ้ยยังวะ
ป๊าด
แต่กี้นั่น
ป้าได้หลายบ่แต่กี้
เสียละสาวสามสิบขายไก่สักวันได้จังไปซื้อ
ไปไกลกัน
<laughs> บ่มีเงิน <laughs> เอาแต่กี้
ถ้าไปไกลก็เลย
ขายไก่ซะก่อน
เออกระถืออีหลีนะเนาะวีเนาะแต่กี้เนาะ
เออ
ล่างบนล่างบนโดนเด้ปังปังโดนเด้
ไปตั้งน้ำคำคำอย่างที่
แสดงว่าเพิ่นฮักป้าเดะนี่เนาะ
เออเพิ่นอยู่นำเพิ่นมาขออยู่นำอยู่
อืม เพิ่นชื่อว่าจั่งใดคะ
ซื้อเราเป็นผีแม่ไม้ พ่อเฒ่าปง
อืม
พ่อเฒ่าโลนซื้อเพิ่นน่ะ อืมแต่ว่าอยู่หันนั่นแม่ใหญ่ทกเทง แม่ใหญ่ตรงเลงซื้อเพิ่นจักหอดซื้อผีพุ่นได้
เจ้าก็ซื้อพี่
<laughs> คือรู้เพิ่นเข้า
เออ
เขาก็สัมผัสกันเรื่อย
ฝันซั้นบ่
อ๋อ
เนาะ
เพิ่นมาเข้าฝันว่า
เพิ่นซื้อแม่ใหญ่ตรงเลงอยู่หันแม่ใหญ่ตรงเลงนั่นที่ศาลนั่นแม่ใหญ่ตรงเลงแต่อยู่นี่พ่อเฒ่าโลนพ่อเฒ่าโขน้
อืม โอ ที่ว่าแขน
กับแม่ไม้แม่ไม้ลูกสอง
ดุ้นแขนกุ้น
งามยางมันลูกนั่นมาหาเพิ่นอยู่เรื่อย
มาไปนู่น
มาแบบใดป้า
เออ
มาให้เห็น
ก็มาได้ฝันมาเป็นโต
โอ
ผีโตคน้นี่ติ
โอ
อืม
เพื่อนไปอยู่น้ำรวจเลยเนาะ
้
เออ
อืม
ปกติไปอยู่นู่นก็บ่ไปนำแม่ล่ะ
เออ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 ที่ยามฝัน <laughs> ถามเพิ่นติมาหาอยู่เดียว
เออเว้ย
ไปใหญ่
บ่ไปแล้วเมียมันก็มีอยู่หั่นล่ะ
ตัว อืม
<laughs> หลายคนบ่ป้า
เรื่องของไป
บ่
เขาให้ไปผู้เดียว
งาน หกสิบเจ็ดสิบส้นก็สร้างอยู่ข้าง
เออ
เอาไปนำบ่ได้บ่
นอก
ข้าสั่นคนก็ให้พ่อเจสุรามาเอาตัวพ่อเจสุราส่วนข่อยรับเทียบ่ได้
โอ้ เพิ่นให้ไปเอาผู้เดียวเอาเลข
บ่เพิ่นบ่ต้องการผู้อื่นเพิ่นบ่ให้ไปผู้อื่นเข้าใกล้บ่ได้
ถ้าก็บอกขอได้มีทางก็ขอ
ท่าอยู่ทางนอกได้บ่ซั้นท่าอยู่ใกล้ๆได้บ่
เออนอกสิได้อยู่ดอกคันอยู่นอกนอก
เออเฮาบ่เข้าไปนะ
เนาะ ให้ป้าเข้าไปผู้เดียวหนูหนูก็สิท่าอยู่ทางนอก
ไปได้บ่ได้ข้อยก็จักเองข้อยดอก
โอ้ ป้าสิรู้จักเอง
ตรงบ้าโหลดแหละคันใดถือบ่ถือ
บ่คันแลนหนีจาก
เนาะโอ้ย
อืม
เมื่อเรียนนี้ด้วยกันบ่ได้หรอก
อันไปผู้เดียวก็ได้คันคันสมมุติว่าเฮียนสงบนั่นบ่ซื้อโลด มื้อนี้มื้อนี้คันหอดมื้อเดก็เขาเตรียมล้างท้องทากินน่ะต้มไก่กับเรา
<laughs> คือแค่เอาอ่ะ
อ้อ ก็มากันไปตุ่มโลดมากินแต่กี้นั่น
ฮ้วย สิบ่ได้ล้างท้องอยู่บ่ป้างวดนี้
โอ้ยคันมันแม่นเนาะคันมีโซ่เนาะคันเพิ่นให้ได้เออ
<laughs> ท่ากินต้มไก่
แม่นี่ดีได้บ่แม่นเว้าบ่แม่นคุยได้แต่กี้นั่น
แม่นเชื่อ
เอ
อ้อ
ไสยศาสตร์เชื่อเพราะว่ามันเป็นไสยศาสตร์
อแม่นอยู่
บ่แม่นว่าคุยได้คันมันมันมาถึงช่วงนั้นอยากหัวแล้ว
เชื่ออย่าลบหลู่ ลางคนว่าเป็นหยังอยากเห็นนำบ่
ฮอดมื้อเลขออกอีจอยโทรมาอีแม่เฮาได้ร้อยหนึ่ง
ไปให้ไปแล่นออกเลย วิ่งออกจากที่พ่อค้รับ
โอ ลูกอยู่กรุงเทพ
เอออีแม่เฮาได้สองร้อยอีแม่ทั้งแม่ก็ได้ห้าสิบได้ร้อยก็ว่าไปติม่วนกันไปติ
เออม่วนกัน
<laughs> แต่กี้นะ
เลขออกม่วน
จนดังเดี๋ยวแต่กี้นั่นโอ้ยข่อยจนได้เขาดีถือน้ำข่อยเบิดบ้านเบิดเมืองตัวแต่กี้
โอ้ โอ้
มาหามือเลขสิออกว่าซั่นเถาะ
เออ บ่ได้เอาได้บ่ได้ไปขอได้
อาจารย์ในตำนานตัวนี้
ไม่เอง
มาเองฮอดมือมาเอง
ครับไม่ใช่จะแตกหรอก
เพิ่นขอเพิ่น
ป้า
บ่แม่นสิแตกบ่ป้าจั่งค่อยสิได้เข้าอีกมื้อ
ว่า
เออ
นี้
ผมได้มาไกลขนาดนี้
เนาะ
ย่านอยู่เนาะลูกหลานมาที่เนาะ
มาแต่อุดรพู้นเดะนี่
โดนเนาะ
สี่ร้อยโลพู้นเดะนี่มา
อ่า เพิ่นมานี่เพิ่นสิขี่เกียนกระทูนคือแต่กี้ที่เพิ่นมาอยู่เริ่มแรกที่ถือนั่น
ขี้เกียจ
อืมเกียนกระทูน
มาแล้วเพิ่นมาจอดอยู่กกขาม จังว่าเพิ่นอยู่กกขาม
ฝันบ่ค่ะ หรือให้เห็น
ฝัน
โอ้ ฝันว่าเพิ่นจี้เกียน
มาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิมาขออยู่นำ
หม้องเราไปจุดธูปมื้อนั้นบ่
เออสิมาอยู่นำเพิ่นเลยว่าก็เลยมาอยู่นำมาอยู่นำสิบ่สร้างความเดือดร้อนอีหยัง
อืม
มาบอกเรื่องด่างเทิงบนเทิงด่างเทิงโอ้ยจนบ่มีหม่องอยู่ข่อย
โอ
วาสนาคันบ่ขายไก่หรือบ่ได้ซื้อ
๊ยเอาอีกแหน่เป็นหยัง
ก็ขายไก่แล้วเนาะจะไปซื้อได้
ขายไก่หรือซื้อเลข
อ้อ บ่พูดน้อยๆ
ขายไก่ซื้อเลข
ขายไก่ไปซื้อแล้วอ้อ
โลละเศร้าหาแต่ก่อน
เออ บาดนี้เพิ่นอยากเพิ่นหิวเพิ่นมาเพิ่นเมื่อย
ขายไก่ซื้อเลข
บ่ได้ขายนาเด้อขายไก่
เราขวดหนึ่งกับไก่เอาไปเกี่ยเอาไปเลี้ยงเพิ่นนี่เขาบอกทัดแต่ทัดก็ถือน้ำประจำตะกี้นั่นร้อนแล่นถือืเบิด
อ ม
ถือเป็นแถวแล้วน้ำมันนี่ถือน้ำกันนั่น
ตลอดเฮานี่
อืม
นี่เขาเขาจับมาข่อยไปเอาเขาก็ใส่อีกนี่
อืม
ลองเบิ่ง
เขา
เขา
มื้อแลง
จับตัวเขาก็เมียนคือกันน้ำมันนี่นั่น
เขาสิจักมื้ออื่นนี่ล่ะ
เออ
แต่เขาเห็นอยู่ไกลเขาก็บ่ไปเนาะ ว่าเขามาสิกล้า
บ่เขาบอกกล้ายังว่าห่วยสามคนนี่มีแต่ข่อยยังว่า
คนบ่เคยบ่ได้เด้คนบ่เข้านี่ขอกันบ่ได้เด้
จังว่าเขาใกล้บ่ได้พวกอื่นนั่นน้ำมันนี่มันนี่เขายังบ่ไปน้ำข่อยมีแต่ข่อย
เออ
คันไปแต่ย่านมันเกิดไฟแนวอื่นสิสิ
เออ ไปจั่งใดป้า
เกิดแนวอื่นจังสินะเออเขาอยาก
โอ้เขาเจ้าย้านเขาเจ้าย้าน
กลัววิ่งกันใช่ไหมครับ
เออบ่ทุแนวแล้วเนาะ
จังสิแลนจังสิคร้านแล้ว
แต่ป้าก็ยัง เจอเนาะ ขนาดดึ้งนำเพิ่นเนาะ อือ
วันนี้ถือหลายเนาะก่อนหน้านั้นถือแห้งถืออีดีอีดอถือจนโอ้ยจักสิว่าจังไดวันนี้เพิ่นอยากไก่หลายเพิ่นสิไปสิได้ดอกเพิ่นสิไปแต่เช้า
เออ
แต่เด้อเพิ่นสิหนีแต่เด้อให้เอาไก่มาให้กินอย่าให้แจกให้เอามาแต่เด้อ
อืม
ลูกบ่ได้นอนแหน่แต่เที่ยงคืนขาไก่แล้วก็นึ่งใส่กระมังกระตาบางใหญ่สูงๆเอาเอาไก่ใส่ในกระมังพอ
เออ เอาไปเลี้ยงเพิ่นน่ะ
บักทัดไปซื้อขวดเหล้ากูย่างออกหน้าบักทัดน้ำกรดย่างไปย่างมากูปะโลกลงตามสลุดลงเพ่ง
อืม อื้อ
ไก่เด่นไปผุด
ฮอดหม้องบ่ได้
แต่ว่ากระมังกับอันกระตายังอยู่คือเก่า
ไกลไปฮอดหม้องบ่ได้
เออแต่ไก่กระเด็นไปล่ะ
อ๋อ บักทัดแรงด้วยมึงอย่าแรงด้วยมึงสักกู
โอ้ แม่นเพิ่นอยากแรงบ่ป้าเพิ่น
เพิ่นทีนี้เพิ่นอยาก
เพิ่นอยากแรง
เออ
บ่ทันได้ฮอด
มึงอย่าแรงมึงอย่าหนีจากกูมันจะดึงเสียบักทัดไป
<laughs>
ฟ้านั่นไหนตะกี้นั่น
บ่ธรรมดาตั่วซั้นนี่ เซียนอุบลเดะเด้ <laughs>
โอ้ย มายืนบอกข่อยทั้งหัวข่อยตะกี้เถียงอยู่บางนอนอยู่หันก็บอกพูด
เออ ยืนบอกว่าจั่งใด
ได้เลขสองตัวหลังบนสองตัวหลังบนตะละวิข่อยก็เอานอนนั่นอีกเป็นทางที่สองที่สามมึงมาเสียกูสมองมึงจะมาเอานอนแท้
อืม อืม
มึงเศร้าเด้อจะนี่นั่นเศร้าเอานอนนำกูบอกตัวไหนคือตัวนั้นซื้อเอารถประสันเมื่อไม่มากมานอนพากันหอบไปนอนเสียงคุณกันเบิด
เออ
อย่างไร
มายืนเขาคนยืนนี่ทั้งหัวน่ะ
แม่น
เออ
เป็นเงาอยู่
เป็นเงาผมเคยเห็นอยู่เป็นเงา
ขนลูกขนพ่องข่อยสิตายยังบ่เป็นอื่นเบิด
ผมนอนภาษากันแต่ในเปิดไฟมัน หัวเป็นหยอง
ถือกล่างถือกบนถือกล่างถือกบนโอ้ยคนแห่มาเต็มถีบ
โอ้
เมื่อเลขออก ลูกเฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังแต่เด็ก
อืม
หมุนไปอยู่ในป่าพุทธ
โอ้คนมาหลาย
อยากเข้ามาหา
เขามาขอดิเขามาหา
อืม
อยู่มางวดสุดท้ายไปเอา ไปเอาวางปีกายปีก่อนที่มันออกเก้าสองนั่น
อืม
กระถือน้ำเบิดเต็มที่รถรถทำงานบักเด็กถือน้ำเบิดทุกคน
อ
บักเด็กมันเอาไปืซื้อบอลทำงาน
มเออ รู้ยินข่าวอยู่ รู้ยินข่าวอยู่
มันออกเก้าสองบนออก
ไปเอาเก้าสอง
เออ
ล่างเก้าสาม
ตัวเดียวจัดๆเลย
ล่างเก้าสามสนุก
จัดๆเลย
อืม
ก่อน
งวดนี้แหละพรุ่งนี้แหละครับ แตกคักนะครับ
เออแต่ค่าค่าทัน
ขอเพิ่นจักสามตัวเด้อป้ามื้อแลง
วันนี้เก้าสองได้มาแล้วหวดรุ่นไปเอา เอาอีกแล้วเจ้าของกระยามเนาะ
ค่ะ <laughs> งามแล้วเนาะ ถูกดู๋ <chuckles>
ไปละวันนี้ไปได้เก้าสองอีก
เออ
จำเก่า
บาปอยู่ข่อยนั่นข่อยก็หลงเนาะอันอยากนั่งทับไปสิหลง
อืม
เฮ็ดจังสิเอาใหม่ผิดเขา
โอ้ เฮ็ด
โอ
จังว่ามันเฮ็ด้ให้
เอารองเท้าน่ะไปปาด
มันหลง
ลบหลู่
หลง
เป็นการลบหลู่
อืม
วันนี้ก็เอาไม้ตั้งไม้เป็นสี่สองมาซื้อสี่สองเลขออกเก้าสองโอ้โคตรแม่มึงเลย
โอ้ คือว่าเพิ่นให้เก้าสองแล้วบ่เชื่อ
ให้แล้วบ่เสีย
<chuckles>
ไปไต่เขียนน้ำกันกับอีท่อง อีท่องอีท่องมันเป็นหมูอยู่ไกลๆมันบอกเขาใกล้
เออ โอ้ เพิ่นก็ให้คักเนาะ
เอาไม่ป้าไปแล้วที่จังไดก็ไปแล้วเอาข่อยก็สิอยู่ใกล้ๆมันว่า
ก็เตือนกัน
อืม
อ๋อวันนี้แหละได้รู้เรื่อง
วันนี้เมื่อรุ่นมาเครียดอีกไปอีก
เออ
ตอนที่เศร้าได้นี่
อืม
ก่อนก่อนพี่ที่รอกัน
กำลังเห็นกำลังแล้ว มันละยางจวกจวกมันหยังน้อยางเจ้าของกับสติบดีได้เด้บาดนี่
เออ
ไปเลยเด้
อืม
เตือนนี่ละ
จวกคันแม่หนูแม่แม่ก็สิทุเรศทุเรศทุเรศตัวแม่นบ่ล่ะหมาหมู
แม่นแล่นตะเล็ด
อันนี้บักใหญ่แล้วเว้ยยางจวกจวกมา
ๆ อืม
แต่นี่ถ้าซ้ำกกเสานี่ล่ะ
เออ
บักใหญ่ยังนั่น
อืม
จวกจวก
เออ
ใหญ่อีกเขาทำพยานเอาบานบางสั่งยำดูได้ว่าเด้
เออ บ่เสียงช้างเลย
อันมามามันไก่เขามาเป็นล่างๆเป็นเป็นล่างๆได้เป็นพ่อพัดไฟไฟนี่ หอบทราบได้ก็แล้วตัว
ไม่ดูแล้วกลัวดิ
ช้างใหญ่อะ
เออเท่ายานี่ว่าไปไก่
ผมไปไกลเถอะ
ตัวใดเกาะค่ะป้า ได้มา
หกห้าสี่
เออ ไปเอามาแล้ว
เออ
ไปเอาผู้เดียวพร้อมเนาะค่ะ
ผู้เดียวเดียวเนาะ
มันมืดเนาะค่ะ แนมบ่เห็นปานใด
อ่า
ค่ะ เอาหกห้าสี่ค่ะ พี่น้องถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
อ่า
ตามปกติคือถูกเนาะค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเด้อค่ะเปิดค่ะ
ที่ผ่านมากับพ่พลาดแล้ว
อืมที่ผ่านมาคือบ่เคยพลาด
อืม อ่า
เคย เคยบ่ค่ะที่ว่าเข้าสามตัวตรง
เคยแล้วเนาะ
อืม
หลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ ป้าซื้อบ่บัดนี้
สองห้าห้าบ่ได้ซื้อแล้ว
เอ้า <chuckles> คือบ่ซื้อค่ะ
ถือเงินไปหมายำกัดยังว่าเศร้าลบมา
โอ้ เลยบ่ซื้อซ้ำ
เลยบ่ซื้อยำมื้อแรงมาเด็กออกสองห้าห้า
โอ้
ว่ามันสินอนเกียกดินยังวะ
ค่ะ ในรอบจักปีค่ะ จั่งไปเอานี่
สามปีและล่ะจังไปเอานี่ห้องก็ไปเอาใหม่นี่
อืม
มันบ่ทันได้ไปเอาถือฟรีดอกก็เลยเศร้า
บอกปู่ไปค่ะว่าให้เหยียบไว้สามตัว
เอออย่าไปแล้วบอกเพิ่นน่ะเด้บอกเพิ่นแล้วบอกก็เพิ่นแล้ว
อ๋อ ตัวใดก็ค่ะป้าย้ำอีกแหน่
หกห้าสี่
หกห้าสี่เด้อพี่น้องให้ปู่เหยียบไว้แล้วปู่แขนขาดเนาะค่ะ
เออ
หรือว่าปู่อิหยังก็ค่ะชื่อเพิ่น
ปูปง
ปู่โป้งค่ะ
อืม
เอาค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นอยู่
ค่ะ
ตัวเดียวโคโล
นี่ เออ
เพิ่นสิให้แต่ป้าเนาะผู้อื่นเพิ่นก็บ่ให้ไปเอา
เออมีแต่ข่อยเท่านั้นแหล้วไปตองไปไก่ได้ผู้อื่นเขาก็บ่กล้าเข้าใกล้ดอก
อ
อืมื
ม ค่ะเอาหกห้าสี่
ข่อยโทษถือชะตากันแต่ใดก็เพิ่น
แสดงว่าเคย อั่น เป็นลูกเป็นหลานเนาะ
บอก บอกเลขบอกเบอร์เพิ่นก็มาบอกแต่ข่อยแน่นะทินนี่ผู้อื่นก็บ่ไปบอกแล้วอืม
อืม แม่นบ่ค่ะซุเที่ย
ทุกเที่ยวบอกโว้ยแม่นนะเนาะทุกเที่ยก็แม่น
อืม ค่ะ
มาถือผีหลอกนะจังว่าได้เศร้า <laughs> เฮาก็สิเอาใหม่นี่ล่ะสิบ่แม่นบ่
<laughs> ค่ะ
เออ
อ๋อ ขอบคุณป้าหลายๆค่ะ
เออไป
หกห้าสี่ค่ะพี่น้องจดไว้เด้อค่ะ
หกห้าสี่ เออมึงตีเนาะ
ค่ะ
ไปเอาเขียวทำไปผู้เดียวได้นี่
อิหยังเนี่ยป้า แนวเอาบ่นี่
แนวเอากะเงินใบบาท รัฐสยามพุ่น
อืมเงินใบบาท
อืม รัฐสยามใบ
โอ้ยหนู
คือ
สิบอืม
เก็บไว้ถ้าเอาเลข
อยู่ดี
เก็บไว้ถ้าเอาเลขโดยเฉพาะ
อย่างเดียว
อยู่ดีลูก
นี่
ใบหนึ่งบาทค่ะพี่น้องปองปายละโอ้
หนึ่งบาทนี่รัฐสยามพุ่น
นี่คือการไปขอ